เปลือกไม้ก็ยังเป็นเปลือกไม้ครับ แต่ว่าเป็นลักษณะของการเป็นถ่านครับนี่ ครับพี่น้อง เฮาสิมาทดสอบ เตาเผาถ่านไร้ควันหรือบ่มีควันครับนี่ครับ ช่างเพิ่นกำลังตกแต่งอยู่ครับ ติดตั้งเรียบร้อยครับ ลักษณะก็คือจั่งเฮาตั้งหม้อนะครับ ตั้งหม้อเฮ็ดแนวกินครับพี่น้องนี่ ดังไฟใส่ข้างล่าง
จากปกติเราเผาธรรมดาใช่ไหม มันเจอความร้อน เจอความเย็น ใช้ได้ไม่เกิน 6 เดือนผุ แต่รุ่นนี้ใช้ได้เป็นปี หนึ่งแล้วมันจะเก็บความร้อน มันเก็บความร้อนปุ๊บแล้วมันจะบังคับ ให้ฟืนอยู่ในถังเนี่ยคายก๊าซออก
ก็เลยห่อสังกะสีไว้
ก็ห่อสังกะสีแล้วก็เอาดินกรอก
เอา ใกล้เสร็จแล้วครับพี่น้องครับ ร้อยแล้วครับพี่น้องครับนี่ ประมาณว่า ดินเนี่ยกรอกลงไปนะครับ หนาประมาณกี่เซนลุง
ประมาณ 3 เซนถึง 5 เซน
3 ถึง 5
ประมาณนี้ ถ้ามันไม่มีตัวฉนวนตัวนี้ พอมันถูกอากาศแล้วมันก็ระเหย
ครับ
พลังงานที่จะไปอบถ่านอยู่ข้างในมันก็จะหายไป
ครับ ข้างใน
เอาฟืนใส่ได้ ข้อสำคัญคืออย่าให้ปิดรูระบายแก๊ส
ตรงนี้คือรูระบายแก๊ส
รูระบายแก๊สห้ามปิด ครับ ห้ามเอาฟืนมาใส่ปิดมันให้อยู่อ้อม
ให้ว่ารูแก๊สนี้ แก๊สจะออกตรงนี้ลงไปเป็นเชื้อเพลิงข้างล่างเหมือนเดิมนี่ครับ
ใช่ มันจะหมุนลงไปข้างล่าง แล้วมันก็จะขึ้นมาปล่องนี้
ปล่องใหญ่
เหมือนเดิม
ออกปล่องใหญ่ โอเค
จากที่มันจะออกเป็นควันขุ่นๆ
ครับ
มันจะไม่มีควันขุ่นเลย เพราะมันจะถูกทำลายขึ้นมา เพราะว่าภายในเตาเนี่ย ในปล่องเนี่ยมันจะอยู่ที่ 1,800 องศาเซลเซียส มันอยู่ในช่วงการจุดระเบิดแล้ว
ระเบิดได้ ระเบิดได้เลย
เพราะว่าถ้าองศามันน้อยกว่านี้ มันไม่สามารถที่จะทำลายควันนั้นได้ มันจะเป็นมลพิษ
ครับ หาพี่น้องเฮาฟืนใส่ครับบาดนี้
มาฟืนใส่ พรุ่งนี้ ถ้าจุดวันนี้ พรุ่งนี้บ่ายๆ ก็คิดว่าน่าจะเตาเย็นน่ะ เรามาขับแล้วเตาเย็นเปิดเลย
เอา นี่ครับ
ถือว่าเต็ม
เต็มแล้วครับพี่น้อง ตามที่พูดไว้ ตรงนี้อย่าให้มีอะไรปิดกั้นรู
นั่นแหละ อย่าเอาอะไรไปบังมัน
ปิดครับ
ไม่งั้นแก๊สมันจะไม่ออก
ทำการปิด
นิมนต์พระมายัง
<laughs>
จะได้ฌาปนกิจ
ปิดรอยรั่วครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ปิดโอบประมาณ 3 เซน ปล่องไฟครับ ปล่องไฟนี่ครับ ต่อไปเราก็จุดชนวน ใช่ครับนี่ กาน้ำมันมาตั้งนะครับ โอเคครับ มื้ออื่นเช้าเฮามาเปิดเตาครับ ชั่วโมงหนึ่งครับพี่น้อง เริ่ม อันนี้ติดแล้วใช่ไหมลุง
ติดแล้ว ติดแล้ว
กำลังติดครับพี่น้อง โอ้ หวานย่าน พี่น้อง ผ่านมาคืนหนึ่งครับพี่น้อง ตอนนี้เวลา 6 โมงครับ 6 โมงเช้า เดี๋ยวเรามาเปิดเบิ่งครับพี่น้อง เตา นี่ครับ เย็นเซ็ตตัวแล้วครับ เปิดได้ครับ ไปพี่น้อง ไป ครับพี่น้อง ถ่านนี่ครับพี่น้อง นี่ถ่าน ถ่านสุดยอดมากครับนี่ เป็นถ่านนี่ครับนี่พี่น้อง ยังคงสภาพอย่างดีเลยครับนี่ เปลือกไม้ก็ยังเป็นเปลือกไม้ครับ แต่ว่าเป็นลักษณะของการเป็นถ่านครับนี่ สุดยอดครับ ลักษณะมันเป็นเปียกไม้คือเก่าอยู่ครับ แต่ว่าเป็นถ่านเลยนี่ครับนี่ พี่น้อง ลักษณะเป็นลายไม้คือเก่าอยู่ หากเบิ่งเป็นถ่านแล้วครับพี่น้อง สุดยอดครับ สูตรนี้ครับ ได้ผลครับพี่น้องนี่ ยังเป็นแท่งนี่คือเก่าอยู่ครับ ครับนี่ครับ นี่ครับ ขอเบิ่งสดๆเลยครับนี่ ลักษณะคือจั่งมันบ่ไหม้นี่ครับ คือจั่งบ่ได้เป็นถ่าน แต่ว่าสิหักเบิ่งครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง สีคล้ายๆว่า โอ้ หม่องนี้โซนไหม้บ่ไหม้ คือจั่งเฮาเผาถ่านเตาธรรมดาครับ แต่ว่าอันนี้เป็นไหม้นะครับ แต่ว่ามันเป็นสีเก่าครับ เป็นสีไหม้อยู่คือเก่า แต่ว่ามันเป็นถ่านแล้ว สุดยอดครับพี่น้อง ถ่านดีขนาดครับ เตาอบถ่าน เตาอบถ่านพี่น้อง เอาฟืนใส่ส่ำใดได้ส่ำนั้นครับ เอาฟืนใส่ 2 สอบก็ได้ถ่าน 2 สอบคือเก่า แต่ว่าน้ำหนักก็สิลดลงครับ เพราะว่ามันอบน้ำ น้ำออกครับ โอเคครับ สวัสดีครับ